ขีปนาวุธโทโพล เอ็ม ถูกออกแบบมาให้มีการใช้งานแบบ สาม ขั้น โดยยิงด้วยความเย็น ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแข็ง มันถูกติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ที่มีแรงระเบิด แปดร้อย กิโลตัน และมีหัวรบนิวเคลียร์หลายลูกที่ถูกเก็บไว้ภายใน การทำงานของหัวรบนี้นะครับ มันจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศและแตกตัวออก ซึ่งหัวรบแต่ละลูกจะมีเป้าหมายที่ถูกกำหนดไว้ วัสดุที่นำมาใช้กับจรวดคือคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ผู้พัฒนาอธิบายว่าขีปนาวุธโทโพล เอ็ม มีอัตราเร่งที่สูงกว่า ICBM รุ่นอื่นมาก ที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึง เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ เมตรต่อวิ และมันเคลื่อนที่ในวิถีราบเรียบในระยะทางไกลกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ซึ่งสามารถยิงได้ในเวลาไม่กี่นาที หลังจากที่ได้รับคำสั่ง โทโพล เอ็ม มีพิสัยการโจมตีที่ไกลมากถึง หกพันแปดร้อย ไมล์ หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วอยู่ที่ประมาณมัคยี่สิบสอง ถ้าหากมีความผิดพลาดในการโจมตีเป้าหมาย มันจะมีความห่างจากเป้าหมาย สองร้อย เมตรนะครับ ที่เป็นความน่า